อิทธิพลดาวเสาร์ย้ายสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะดูมีความกังวลหน่อยกับการย้ายของดาวเสาร์ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุมซึ่งจะเป็นช่องหรือตำแหน่งที่ดาวเสาร์เนี่ยเขามาสัมพันธ์กับตัวคุณโดยตรงนะครับเขาเรียกว่าดาวเสาร์มาเล็งตัวคุณเพราะฉะนั้นเวลาดาวเสาร์ที่ความหมายโดยหลักจะหมายถึงความเหน็ดเหนื่อยโทษทุกข์ให้ทายเสาเวลาดาวมาสัมพันธ์กับตัวคุณก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องบอกว่ามันคงมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ใจความเครียดที่จะต้องเข้ามาสัมพันธ์กับคุณแถมดาวเสาร์เวลาไปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเสาเล็งลัคนาเนี่ยมันเป็นพินทุบาทในทางโหราศาสตร์เขาก็ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเวลาดาวเสาร์มาเล็งนะครับมันก็จะส่งผลให้เกิดความอึดอัดความเครียดอะไรมากขึ้นปกติก็เป็นเรื่องของดาวเสาร์ที่เขาส่งผลแบบนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเหตุให้เครียดให้ทุกข์ใจให้กังวลให้อึดอัดมากขึ้น ประกอบกับดาวเสาร์สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เขาเป็นเจ้าเรือนคำว่าอริเพราะฉะนั้นเวลาดาวอริมาสัมพันธ์กับตัวมันก็จะต้องมีปัญหามีเรื่องของการแข่งขันมีเรื่องของการต่อสู้มีอะไรที่ต้องคอยแก้ไขเรื่องของการสอบการทดสอบอะไรต่างๆที่มาสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นมันก็คงเลี่ยงไม่ได้ว่ามันก็อาจจะดูเหน็ดเหนื่อยขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แถมดาวเสาร์ที่มาอยู่ในช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิปัตตนิคือคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นเวลาดาวปัญหาดาวความขัดแย้งไปอยู่ในช่องของความรักแน่นอนครับในมุมที่เสียนอกจากคุณจะต้องเจอปัญหาอะไรที่เข้ามามันอาจจะส่งผลให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้คุณกับคู่มีเกณฑ์กับการขัดแย้งกันได้ง่ายขึ้นมีปัญหากันได้ง่ายง่ายขึ้นหรือบางที คู่เองเนี่ยแหละก็เป็นส่วนที่มีส่วนกับการ ทำให้เกิดปัญหาสำหรับคุณแต่ถามว่าแล้วมันมีมุมดีบ้างไหมมันก็มีมุมดีครับเวลาดาวอริที่มาสัมพันธ์กับตัวคุณและดาวเสาร์เวลาไปอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขายังมีกำลังดีเพราะเขาไปอยู่ในบ้านของดาวราหูนะครับซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนหรือจริงๆตามตำราเนี่ยบางทีอาจจะมองว่าเป็นบ้านเก่าของดาวเสาร์ด้วยซ้ำนะครับในช่องนี้ถือว่าดาวเสาร์เองก็ยังมีกำลังดีแสดงว่าคุณเองก็ยังมีศักยภาพกับการจัดการปัญหาการแข่งขันการต่อสู้การประมูลการสอบอะไรต่างๆได้ดีเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องมีการสอบมีการแข่งขันต่อสู้การประมูลอะไรเนี่ยไอ้เรื่องนั้นคุณยังมีศักยภาพที่จะทำได้ดีแค่มันก็ต้องเหนื่อยกับเรื่องนั้นเข้ามาด้วยเช่นกันและอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ให้ขัดแย้งแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าดูองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของดาวเสาร์อย่างเดียวถ้าดูองค์ประกอบอย่างอื่นดาวราหูที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยนะครับหรือคู่ของคุณ ณตอนนี้ดาวเขายังไปอยู่ในภพสุภะแสดงว่าถึงแม้มันจะมีความขัดแย้งกันถึงแม้มันจะมีการมีปัญหากันแต่ถือว่าก็ยังได้รับการสนับสนุนยังได้รับความไว้วางใจกับเรื่องของความรักหรือเรื่องของคู่ซึ่งมันก็อาจจะดูน่ากังวลมากขึ้นอีกหน่อยนะครับถ้าดาวราหูเขาย้ายในช่วงปลายปีที่ หลังตุลาเนี่ยนะครับดาวราหูย้ายก็จะกลายเป็นเรื่องของคำว่ามรณะมันอาจจะทำให้ในช่วงนั้นไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เกิดความห่างเหินการต้องห่างกันหรือในกรณีที่บางคนจังหวะดาวไม่ดีเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเหตุของการร้างรานะครับในมุมที่แบบไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ แต่อย่างที่บอกว่าในมุมที่ดีนอกจากคุณสามารถแข่งขันต่อสู้อะไรได้ดีนะครับเวลาดาวอริที่แปลว่าเรื่องของหนี้สินเวลาไปอยู่ในช่องปัตตนิอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ย กับคู่อาจจะมีเกณฑ์กับการได้ไปร่วมนะครับกู้อะไรขอสินเชื่ออะไรร่วมกันและคู่เนี่ยก็อาจจะมีส่วนกับการมาร่วมกู้กับคุณได้ดีด้วยหรือจะมาเป็นคนคอยค้ำประกันมาคือเหมือนกับมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมกันเป็นหนี้ร่วมกันนะครับอาจจะเป็นมุมดีนะในมุมนี้นะครับสำหรับผมก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะดูว่ามันต้องมีความเหน็ดเหนื่อยขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ถามว่าถ้าในมุมของการแก้เคล็ดอาจจะแก้ยังไงนะครับก็แน่นอนครับการทำบุญอะไรต่างๆก็ทำไปแต่เวลาดาวเรื่องของปัญหาการแข่งขันนะครับการต่อสู้มาอยู่ในช่องคนรักก็ในมุมของการทำบุญคุณอาจจะชวนกับคู่นะครับไปทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุนะครับมูลนิธิอะไรที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุมูลนิธิอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นความหมายของคำว่าอริก็ได้หรือคุณอาจจะหากิจกรรมชวนคู่ของคุณเนี่ยนะครับชวนกันแข่งอะไรแข่งลดน้ำหนักแข่งเก็บเงินให้มันคำว่าอริมันถูกเป็นการแข่งขันกันเองมันจะได้ลดการเกิดปัญหาอะไรเหล่านั้นหรืออาจจะชวนกันไปเล่นกีฬานะครับชวนกันไปดูกีฬาบ่อยๆมันก็จะได้คำว่าอริก็จะได้ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการแข่งขันในมุมนั้นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าเพิ่งท้อเพราะดาวเสาร์แค่อาจจะส่งผลไม่ดีกับคุณแต่ดาวอื่นอย่างเช่นดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอเมษาเขาก็จะย้ายออกจากภพมรณะหายเป็นพินทุบาทและได้ราชาโชคอยู่ในภพความเจริญความสุขของคุณนะครับก็ยังมีดาวอื่นๆที่ส่งผลดีดาวเสาร์เป็นแค่ดาวดวงเดียวนะครับในดวงของคุณเพราะฉะนั้นก็จะมีผลในมุมที่บอกคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะบอกว่าถ้าบอกว่าไม่อึดอัดก็คงอาจจะผิดไปจากตำราเพราะฉะนั้นมันยังคงมีความเหน็ดเหนื่อยอึดอัดที่จะเกิดขึ้นแต่สำหรับคนโสดนะครับบางตำราเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ดาวเสาร์มาเล็งลัคนาเนี่ยบางตำราบอกว่าอาจจะเป็นปีที่มีเกณฑ์กับการได้แต่งเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนมองเรื่องการ ความรักหรือการแต่งงานในมุมลบหน่อยหรือเปล่านะครับเพราะมองว่าการอยู่คนเดียวมันอาจจะสบายอ่ะเวลาที่มันมีใครเข้ามาสัมพันธ์มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องไปเจอกับความเหน็ดเหนื่อยเพราะจะต้องปรับอะไรต่างๆให้เข้ากันเพราะฉะนั้นในบางตำราเนี่ยเขาบอกว่าเวลาดาวเสาร์ที่มาเล็งลัคนาเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ได้แต่งงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดก็ถือว่ามีลุ้นแต่แน่นอนครับ เรื่องของความรักมันก็จะดูวุ่นวายหน่อยในมุมดีสำหรับคนโสดที่ไม่ได้คิดอยากจะมีคู่คุณก็อาจจะเจอปัญหาจากเรื่องของความรักจากเรื่องของเพศตรงข้ามจากเรื่องของคู่น้อยกว่าคนมีคู่หน่อยก็อาจจะเป็นมุมดีให้ชื่นใจสำหรับคนโสดก็ได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าดาวเสาร์ก็เป็นแค่ดาวดวงเดียวที่มีผลกระทบกับคุณในดาวดวงอื่นก็ยังมีมุมที่ดีนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่งท้อ